สวัสดีครับผมเข้มนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Dog นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงข่าวสารดีๆ ที่วันนี้จะเกี่ยวข้องกับ Bitcoin Ethereum แล้วก็ ADA นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวขอพามาดูที่ตัวราคาตลาดณปัจจุบันก่อนนะตอนนี้ Bitcoin อยู่ที่ราวๆ 38,000 นะครับ Ethereum อยู่ที่ 2,699 นะครับแล้วก็ BNB 363 นะ Cardano 1.64 นะครับ XRP 0.96 นะครับผมก็โดจคอยอยู่ที่ 0.33 นะ Polkadot อยู่ที่ 24 นะครับ ก็สำหรับ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ค่อยได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนักเนาะยังนิ่งๆ ทรงๆ อยู่นะครับสำหรับเหรียญที่เติบโตขึ้นมามากๆ ในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นเหรียญที่ชื่อว่า Bake นะครับหรือว่า Bakery Swap นั่นเองนะครับแล้วก็ Helium นะแล้วก็ THORChain นะครับตัว Bake เนี่ยเติบโตขึ้นมากว่า 20%นะ Helium 15%แล้วก็ THORChain 14%นะครับสำหรับข่าวแรกนะครับผมอยู่ที่เว็บไซต์ Cointelegraph นะครับก็ได้รายงานนะว่า Bitcoin ตอนนี้สามารถที่จะไปแตะๆได้ <laughs> ไปแตะ 40,000 เหรียญได้แล้วนะครับในขณะที่ทางไบเดนเนี่ย เปิดเผยงบประมาณปี 2565 นะว่าจะใช้วงเงิน 6 ล้านล้านดอลลาร์นะครับผมซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวราคา Bitcoin หรือเปล่านะครับผมสำหรับการประกาศงบประมาณของทางคุณไบเดนนะเนาะแต่ถ้าเราเข้าไปดูที่ข่าวของทาง Yahoo Finance นะครับก็คุณแอนโทนีเนี่ยก็ได้บอกเนาะว่าเราเนี่ยควรที่จะเอา Bitcoin เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของแผนการเกษียณของเราด้วยนะครับแล้วทำไมเราถึงต้องควรที่จะเก็บ Bitcoin ไว้ในแผนเกษียณของเราด้วยนะครับก็ทางคุณ Altcoin Daily เนี่ยก็ได้บอกเนาะว่า Bitcoin เนี่ยสามารถที่จะเก็บโดยที่ไม่ต้องกังวลในเรื่องของว่าจะมีคนมาแทรกแซงเงินของเราเนาะหรือว่าจะต้องไปแบบขออนุญาตใครในเรื่องของการใช้เงินของเราเองนะครับผมเขาก็บอกว่า Bitcoin เนี่ย is money for the globe นะครับหรือว่า Bitcoin เนี่ยเป็นเงินสำหรับโลกใบนี้ที่แท้จริงนะครับผมประมาณนั้นนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของเว็บไซต์ Bitcoin Treasury กันบ้างนะครับก็จะเป็นข้อมูลเนาะที่ได้บอกเอาไว้นะครับว่ามีบริษัทไหนบ้างที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะได้ถือ Bitcoin กันบ้างนะครับผมถ้าเราเข้าไปดูที่ตัว บริษัทแรกเลยเนี่ยก็ MicroStrategy เนาะแล้วก็ Tesla Square นะครับก็มีเยอะมากๆเลยที่ถือตัวเหรียญ Bitcoin อยู่นะครับคุ้นชื่อทั้งนั้นเลยเนาะเพราะว่าเป็นคือใครส่วนใหญ่บริษัทไหนที่ถือเนี่ยก็คงจะออกข่าวอยู่แล้วนะครับผมถ้าเราเข้าไปดูที่ตัว bottom line เลยเนี่ยจะสังเกตว่าบริษัทต่างๆเหล่านี้ถืออยู่ทั้งหมด นะของ Bitcoin เนี่ยอยู่ที่ราวๆสัก 7.97% นะครับผมของจำนวน Bitcoin ใน supply ทั้งหมดนะก็ถือว่าเยอะมากๆเนาะที่ทางบริษัทต่างๆเหล่านี้เริ่มเข้ามาเก็บตัวเหรียญ Bitcoin แล้วนะครับ 7% เลยนะถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับแล้วก็ต้องดูต่อไปว่าในอนาคตเนี่ยบริษัทต่างๆเหล่านี้เขาจะเก็บเหรียญขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งเนาะที่เราอาจจะต้องเข้ามาศึกษาตัว Bitcoin แล้วก็อาจจะใช้ Bitcoin เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะวางแผนเกษียณของเรานะครับผมอันนี้ก็เราลองเอาไปพิจารณากันดูแล้วกันเนาะอันนี้พูดโดยคุณแอนโทนีนะครับสำหรับข่าวต่อไปนะครับอยู่ที่ทางเว็บไซต์ The Block นะครับก็ได้รายงานว่าทางวาฬทั้งหลายเนี่ยได้เก็บตัว Bitcoin เนี่ยราวๆกว่า3 billion เลยนะครับผม3 billion ดอลลาร์เลยเนาะถ้าเราเข้าไปดูที่ตัวข้อมูลนะครับผมเขาก็บอกว่าทางคนกระเป๋าเงินใหญ่ๆเนี่ยหรือว่าวาฬเนี่ยได้ซื้อไปราวๆกว่า 77,000 Bitcoin เนาะใน สัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับแล้วก็จำนวนเงินที่ซื้อไปเนี่ยราวๆแล้วรวมๆกว่า3 billion นะหรือว่า 3,000 ล้านนะครับสำหรับราคาเหรียญ Bitcoin ที่วาฬต่างๆเนี่ยที่ได้ซื้อมาเนี่ยก็จะอยู่ราวๆสัก 30,000 ถึง 35,000 นะครับผมอยู่ในช่วงนี้เนาะก็เป็นช่วงที่วาฬเนี่ยได้ buy dip นะครับ buy the dip ในช่วงที่ราคามันตกลงไปเนาะก็เป็นอีกหนึ่งข่าวเนาะที่เราจะเห็นว่ารายใหญ่ๆเนี่ยเริ่มเข้ามาเก็บของ ตัว Bitcoin เนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะในช่วงที่ราคามันตกนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับ อยู่ที่เว็บไซต์ Decrypt นะครับ ก็ได้รายงานเนาะว่าคุณ Carl Icahn นะครับ เกริ่นนะครับว่าเขาจะลงทุนในตัว Cryptocurrency เนี่ยกว่า 1.5 billion เลยนะครับผม ซึ่งข่าวนี้ผมก็ไม่ชัวร์ว่าเขาเกริ่นหรือว่าเขาลงทุนไปแล้วแล้วค่อยมาออกข่าวนะครับผม ซึ่งทาง Decrypt เนี่ยเขาก็บอกว่าการที่มีนักลงทุนในตำนานที่เข้ามาลงทุนเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ Bitcoin จากที่แบบลงๆขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นขึ้นไปก็ได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของทางเว็บไซต์ Decrypt นะ แต่ผมมองว่ายังไงแล้ว Bitcoin ต่อให้มีคนมาปั่นข่าวหรือว่าไม่มี ผมคิดว่ามันก็น่าจะไปในตามธรรมชาติของมันอยู่แล้วนะครับผม อันนี้ผมก็ชื่นชอบเป็นในเชิงส่วนตัวนะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับผม แต่ถ้าใครมองว่าเฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับตัว Bitcoin แล้วก็ทำให้เราเกิดความมั่นใจในการซื้อ Bitcoin เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะครับผมที่เราจะเข้ามาศึกษาแล้วก็ดูมันเนาะสำหรับตัว Bitcoin นะครับหรือว่าถ้าใครที่ยังไม่มั่นใจในตัว Bitcoin เนี่ยว่าซื้อแล้ว Bitcoin มันจะลงไปเยอะกว่านี้มากไหมก็อาจจะใช้ตัวข่าวนี้เป็นตัวพิจารณาก็ได้นะครับอาจจะเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูก็ได้เนาะในการที่จะเข้ามาลงทุนในตัวของตัว Bitcoin นะครับผมโอเคครับผมต่อไปนะครับอยู่ที่ทางข้อมูลของทาง Messari นะครับก็ได้บอกเอาไว้เนาะว่าตัว Ethereum เนี่ย Trading Volume นะหรือว่าเป็นการซื้อขายนะครับที่ Volume เนี่ยที่สูงมากกว่า Bitcoin แล้วนะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลตัวชาร์ตนี้นะครับจะสังเกตว่าตัวชาร์ตของตัว Ethereum เนี่ยสีน้ำเงินเข้มตรงนี้เนาะก็ได้แซงตัว Ethereum มาประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับผมถ้าเราดูข้อมูลตรงนี้เนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ น่าสนใจเหมือนกันนะน่าสนใจเหมือนกันนะครับว่าตัวEthereum เนี่ยเริ่มมีคนที่จะสนใจมันเพิ่มมากขึ้นมากกว่า Bitcoin หรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องลองดูกัน อย่างดีเลยแล้วกันเนาะว่าตลาดเนี่ยจะไปในทางทิศทางไหนนะครับแต่ก็สมมุติถ้าเรามองในแง่ของว่าเป็นโอกาสของ Bitcoin หรือเปล่าที่ไม่ค่อยมีคนมาสนใจมากนักหรือว่าโอเคแหละสนใจแต่อาจจะสนใจน้อยลงอาจจะเป็นโอกาสของเราหรือเปล่าที่จะให้เราได้ไปเก็บของอะไรแบบนี้ก็มองแบบนั้นได้นะครับก็เป็นหนึ่งข้อมูลที่ดีๆแล้วกันนะครับผมสำหรับตัวเหรียญ Ethereum เนาะที่เริ่มมีคนให้ความสนใจค่อนข้างเยอะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะใน 30 วันที่ผ่านมานี้นะครับต่อมานะครับก็เป็นข้อมูลของทาง Pancake Bunny เนาะได้เริ่มที่จะ come back แล้วนะครับผมถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของตัว DappRadar เนี่ยจะสังเกตว่าทาง Pancake Bunny ตอนนี้กลับเข้ามาอยู่ที่อันดับ 14 แล้วนะเริ่มมี volume เข้ามาแล้วนะครับผมซึ่งสมมุติถ้าเราเข้าไปดูที่ตัวราคาเนี่ยตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ 24 อยู่นะครับก็ตกลงมากว่าตอนนั้น 400 กว่าใช่ไหมแล้วก็มีข่าวในเรื่องของการทำ flash loan เนาะเป็นการโจมตีนะครับก็เลยส่งผลให้ราคาเนี่ยดิ่งลงมาตอนนั้นวันเดียวเนี่ยรู้สึกจะ 80-90% นะก็ตอนนี้ราคาก็จะอยู่นิ่งๆอยู่ที่ 24 นะครับผม 24 นะก็ถ้าใครสนใจในเหรียญบันนี่เนี่ยถ้ามันกลับมาได้หรือว่าถ้าคนเข้ามาเริ่มใช้เยอะมากๆขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็อาจจะส่งผลให้ราคาเนี่ยมันกลับขึ้นไปไม่รู้จะถึงจุดเดิมหรือเปล่านะแต่ก็ลองดูแล้วกันนะครับผมว่ามันจะกลับไปในแนวทางที่ทางไหนแต่ถ้าเราดูข้อมูลของทาง Pancake Bunny เนี่ยตอนที่มีผู้เสียหายเนี่ยเขาก็ชดเชยเงินให้กับทางผู้เสียหายนะครับก็ถือว่าเป็นความรับผิดชอบที่ดีเนาะที่ทางบริษัทได้ออกมาแสดงความรับผิดชอบนะครับก็เอาใจช่วยเนาะว่าจะกลับมาเป็นจุดเดิมนะครับถ้ากลับมาเป็นจุดเดิมได้นั้นนะราคาเนี่ยถ้าไปถึงจุดเดิมได้ก็จะดีมากเลยนะครับผมโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข่าวต่อไปกันครับสำหรับข่าวต่อไปนะครับยังอยู่ที่ทาง DeFi อยู่นะครับผมก็ทางคุณเควินเนี่ยหรือว่าคุณ Wonderful เนี่ย Mr. Wonderful เนี่ยได้กำลังที่จะเปิดตัวบริษัท DeFi เป็นของตัวเองนะอันนี้ผมเอามาจากเว็บไซต์สยามบล็อกเชนนะครับผมซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยคุณเควินเนี่ยเคยบอกว่าตัวเหรียญ Bitcoin เนี่ยเป็นขยะนะแล้วก็เป็นสกุลเงินที่ไร้ประโยชน์นะครับผมไม่มีประโยชน์เลยนะแล้วก็ในปีนี้นะครับเขาได้กลืนน้ำลายตัวเองนะที่จะออกมาบอกว่าเขาเนี่ยได้จัดสรรเงินทุนประมาณ 3% นะที่จะเข้าไปลงทุนในตัวเหรียญ Bitcoin นะครับแล้วก็บอกว่าตัว Bitcoin เนี่ยอาจจะนะเป็นตัวสกุลเงินจริงๆก็ได้นะครับผมอันนี้คุณเควินก็ได้กลืนน้ำลายบอกมาในปีนี้เนาะทีนี้สมมุติถ้าเราเข้ามาดูที่ตัวบทสัมภาษณ์ของเขานะครับที่เขาได้พูดถึงตัวโปรเจกต์ DeFi ของเขาเนี่ยว่าเขามีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับผมเขาก็ได้บอกว่าให้เราลองเนาะนึกภาพย้อนกลับไปเมื่อหลายปีที่ผ่านมานะถ้าเขาบอกว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะได้เงินปันผลจากทองคำของเขาเนี่ย 5% เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากๆเลยเนาะซึ่งเขาบอกว่าเขาสามารถที่จะทำแบบนี้ได้เนาะหมายถึงว่าทำให้มันมีเงินปันผลได้เนี่ยในกรณีที่ใช้ Cryptocurrency นะครับคือไม่ได้ใช้ทองนั่นเองเนาะคือใช้ Cryptocurrency เนี่ยสามารถที่จะให้เราได้เงินปันผลจากเหรียญคริปโตของเราได้นั่นเองเนาะแล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้เขามีทีมที่แบบ the best team ใน North America เลยนะครับผมก็สำหรับ DeFi Project ที่เขาจะทำเนี่ยอาจจะใช้ชื่อว่า WonderFi นะครับผมก็ได้ inspiration มาจากชื่อของเขานะก็คือ Mr. Wonderful นั่นเองนะก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปนะครับผมว่าจะออกมาเป็นแนวทางรูปแบบไหนเนาะสมมุติถ้าใครยังไม่รู้จักคุณเควินเนี่ยคุณเควินเนี่ยก็เป็นนักลงทุนชื่อดังเนาะแล้วก็ลงทุนในเรื่องของตัวรายการ Shark Tank ด้วยนะครับผมก็ถ้าเราดูหน้าคนนี้ก็จะคุ้นๆอยู่แล้วนะเห็นออกสื่อค่อนข้างบ่อยมากๆนะครับต่อไปนะครับทาง Bank of Canada เนี่ยจะเปิดเหรียญใหม่นะแล้วก็บอกว่ามันจะ green กว่าตัว Bitcoin นะครับหรือว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่า Bitcoin นะในกรณีของตัวเหรียญของทาง Bank of Canada นะครับสมมติถ้าเราเข้าไปดูที่ตัว ข้อมูลเนาะทางผู้ตรวจการรัฐเนี่ยเขาก็ได้บอกกับทางสำนักข่าว Penticton Western News นะครับบอกว่า เหรียญใหม่ของเหรียญคริปโตเคอเรนซีใหม่ของทางแคนาดาเนี่ยจะ อิงกับตัว Fiat Currency นะครับผมหรือว่าใช้ตัว Fiat Currency เนี่ยเป็น back ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะรวมถึงนะครับทางแคนาดาเนี่ยจะมองถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วยเนาะแล้วก็จะคงไม่ได้ใช้เป็นแบบ Proof of Work เหมือนทางอัลกอริทึมของ Bitcoin แล้วก็ Ethereum นะครับผมก็ต้องรอดูกันต่อเนาะว่าเหรียญของแคนาดาออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ผมมองว่าเหรียญในแต่ละประเทศก็อาจจะมีขึ้นนะอย่างเช่นสมมติถ้าเป็นจีนก็เป็นดิจิทัลหยวนใช่ไหมอย่างเช่นไทยเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นดิจิทัลบาทหรือเปล่านะก็ต้องรอดูนะครับแล้วก็ตัวเหรียญอื่นเนี่ยก็คงจะมีเหรียญสกุลที่เป็นดิจิทัลเป็นของตัวเองนะเพราะว่าผมมองว่ามันน่าจะแบบ ง่ายง่ายกว่าเนาะในการที่จะแลกเปลี่ยนเหรียญในโลกของคริปโตเคอเรนซีเป็นเหรียญต่างๆอะไรแบบนี้มันน่าจะเปลี่ยนเงินได้ง่ายกว่าเทคโนโลยีปัจจุบันนะครับสมมุติถ้าเราเอาเทคโนโลยีบล็อกเชนมาช่วยนะครับผมโอเคครับต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัว Cardano กันบ้างนะหรือว่า ADA กันบ้างนะครับผมก็ทางคุณชาวเนี่ยได้ retweet เนาะของทางข้อมูลที่ออกมาเมื่อ 9 ชั่วโมงที่แล้วนะครับเป็นในเรื่องของตัว Alonzo เนาะที่จะปล่อยตัวแผนออกมานะครับว่ามีช่วงไหนกันบ้างที่จะเปิดเป็นเฟสๆนะครับผมในการใช้งานนะเนาะแต่ผมไม่รู้ว่าไอ้พวก Alonzo Blue Alonzo White Alonzo Purple เนี่ยมันมีอะไรอยู่ด้านในบ้างเนาะแต่ผมมองว่ามันน่าจะเป็นในเรื่องของพวกโปรแกรมอยู่ที่อยู่ด้านในหรือว่าการทำงานของโปรแกรมนะครับผมที่ค่อยๆปล่อยออกมาหรือว่าที่ค่อยๆทำเสร็จนะครับผมก็สำหรับตัว Alonzo Mainnet เนี่ยก็จะถูกปล่อยออกมาสักช่วง September เนาะหรือว่าช่วงกันยาหรือว่าเดือน 9 นี้นะครับก็ต้องรอดูเนาะว่า เป็นยังไงนะครับผมแต่ก็ใกล้เข้ามาแล้วเนาะใกล้เข้ามาแล้วนะครับผมสำหรับตัว Mainnet เนาะแต่ตอนปลายเดือนนี้จะเป็น Testnet นะครับก็ต้องรอดูว่า Testnet แล้วราคาเป็นยังไงเนาะซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับแฟนๆ Cardano นะครับผมก็คิดว่า ต้องรอดูกันต่อไปเนาะว่าตัว Testnet ออกมาแล้วปลายเดือนนี้กับตัว Mainnet ที่ออกมาเนี่ยจะเป็นแบบเหมือนแบบ Testnet คนแห่ซื้อใช่ไหมครับแต่ตอน Mainnet เนี่ยคนแห่ขายนะครับเพื่อที่จะทำกำไรเนาะแต่ก็ถ้าใครขายตอน Mainnet ก็อาจจะเสียใจได้นะครับสำหรับตัว Cardano นะแต่ก็ต้องรอดูเนาะว่าเป็นยังไงนะครับซึ่งสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้ตัวราคาของ ADA เนี่ยมันเพิ่มขึ้นไปแบบเป็น parabolic ขึ้นไปเลยเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นในเรื่องของตัว use case ต่างๆเนาะที่ ได้ใช้ตัวบล็อกเชนของทาง Cardano นะครับแล้วก็เกิดตัว supply shock เนาะแล้วมันจะเกิดตัว supply shock ได้ยังไงนะครับผมมองว่ามันก็น่าจะเหมือนในกรณีของทาง BNB นะครับทาง BNB ที่เพิ่มขึ้นมาจากราวๆสัก 40-50 เนี่ยกลายไปเป็น 600 นะครับผมถามว่าเฮ้ยทำไมมันถึงพุ่งแบบนี้เนาะผมมองว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็น่าจะเกิดจากการที่ตัวBNB เนี่ยหรือว่าตัวเหรียญ Binance เนี่ยมันจะต้องใช้เป็นค่าแก๊สในการทำธุรกรรมต่างๆใน chain ของเขานั่นเองเนาะเพราะว่าต้องยอมรับว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยวงการ DeFi เนี่ยมันโตขึ้นมาแรงมากๆแล้วก็คนใช้งานเยอะมากๆแล้วก็ยิ่งการที่คนใช้งานเยอะๆเนี่ยมันก็ส่งผลให้ยังไงแล้วก็ต้องที่จะต้องใช้ตัวเหรียญ BNB เป็นค่าแก๊สใช่ไหมครับซึ่งถ้ามีโปรเจกต์อะไรหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นใน chain ของ Cardano เยอะ ขึ้นจริงๆเนี่ยแล้วก็เกิดการใช้งานที่ดีจริงๆแล้วก็คนเข้าไปใช้งานได้เยอะจริงๆเนี่ยก็จะทำให้ตัว เหรียญของ Cardano เนี่ยมันพุ่งขึ้นไปแรง ผมมองว่าก็คงไม่ได้แพ้ไปกว่า BNB อ่ะที่พุ่งขึ้นไปแบบนี้ฮะคงไม่ได้แพ้กันอยู่แล้วเนาะก็ต้องรอดูกันต่อนะว่าการที่เข้ามาของตัวบล็อกเชนของ Cardano เนี่ยจะมีโปรเจกต์ที่ใช้เข้ามาจริงๆมากน้อยแค่ไหนนะครับผมก็ต้องจับตาดูเนาะไม่ว่าจะเป็น SundaeSwap Polyswap นะครับพวกDeFi ทั้งหลายที่อยู่ตรงนี้เนาะเราลองจับตากันดูนะครับว่าจะไปในทางรูปแบบไหนคนใช้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ใจผมเนี่ยก็มองว่ามันอาจที่จะพุ่งเข้าไปแรงกว่าช่วงของตัว Binance นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตัวเหรียญ Cardano เนี่ยมีเหรียญที่ถูกเอาไป stake ไว้อยู่ในระบบเนี่ยถึง 73% นะครับหมายความว่าสมมุติถ้าเราเข้าไปดูที่ตัว total supply ของมันเนาะ total supply ของ ADA เนี่ยอยู่ที่ 45,000 ล้านถูกต้องไหมครับ45,000 ล้านเนาะแต่มีเหรียญประมาณ 70% เนี่ยได้ถูก เก็บเอาไว้ในตัวกระเป๋าของCardano เพื่อที่จะ stake เอาไว้อยู่นะครับผมซึ่งคือไอ้ตัวเหรียญต่างๆเหล่านี้มันไม่ได้อยู่ใน Exchange ให้เราได้ซื้อขายนะ คือใน Exchange เนี่ยเป็นแค่ส่วนน้อยเองนะครับผมแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาเอาออกมา stake กันนั่นเองนะเพื่อที่จะให้รับผลตอบแทนนั่นเองนะครับซึ่งการที่แบบคน เวลามีโปรเจกต์ต่างๆที่เข้ามาแล้วก็ต้องการที่จะต้องใช้เหรียญ ADA เยอะเนี่ยก็จะเกิด supply shock ได้นั่นเองซึ่งเวลามันเกิด supply shock เนี่ยราคาก็จะพุ่งขึ้นไปแล้วพอราคาพุ่งขึ้นไปเนี่ยก็น่าจะมีคน FOMO ที่จะเข้าไปรีบซื้อเหรียญต่างๆเหล่านั้นเพิ่มขึ้นไปนั่นเองนะครับผมก็ช่วงนี้ผมก็มองว่า ช่วงนี้ช่วงที่มันกำลังจะแบบ ยังไม่ถึงปลายปีนี้เนาะที่จะให้เราเนี่ยสามารถที่จะค่อยๆเก็บเหรียญอาจจะDCA เก็บเหรียญไปก็ได้นะครับผมแล้วก็รอดูช่วงปลายปีนี้ที่จะแบบพอเริ่มมีโปรเจกต์ต่างๆเข้ามาแล้วเนี่ยมันน่าจะเกิดแบบ parabolic ขึ้นไปนะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับไม่ใช่ financial advisor นะครับแต่ก็วิเคราะห์ตามข้อมูลที่มันน่าจะเกิดขึ้นนั่นนะครับผมแล้วก็อยากให้มันเกิดขึ้นนะเนาะก็ลองเข้าไปศึกษาข้อมูลต่อเพิ่มเติมเองนะครับผมรวมถึงนะครับการที่ PayPal เนี่ยจะเปิดการใช้งานของตัว Cryptocurrency เนี่ยได้อย่างเต็มรูปแบบแล้วเนาะผมคิดว่า PayPal เนี่ยก็คงเอา ADA เข้าไป list อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าคือ ADA มันคือสมมติถ้า PayPal จะเอาเหรียญไหนเข้าไป list ผมมองว่า ADA ก็คงต้องเป็นหนึ่งในนั้นอยู่แล้วเนาะซึ่งการที่พอ ADA เข้าไป list เนี่ยยังไงคิดว่ามันก็น่าจะคล้ายๆกับในกรณีของทาง Coinbase ซึ่งพอมีเหรียญอะไรเข้าไป list ในช่วงแรกๆเนี่ยราคาก็จะพุ่งมากๆเลยนะครับผมก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปแล้วกันเนาะสำหรับ Price Prediction นะครับถ้าเราเข้ามาดูข้อมูลของทางคุณโทนี่จากช่อง Journey Crypto เนี่ยเขาก็บอกว่า ADA เนี่ยน่าจะไปอยู่ราวๆสัก $10 ในปลายปีนี้นะครับ$10 ในปลายปีนี้นะก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแต่ผมก็อยากจะให้มันไปถึงนะครับผมก็ ขอบคุณสำหรับข้อมูลของทาง Journey Crypto ด้วยนะครับโอเคครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับคิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์กันไปเนาะสำหรับข่าววันนี้นะครับก็จะมี Bitcoin มี Ethereum มี ADA มี PayPal แถมมาด้วยนะครับค่อนข้างที่จะครบเลยนะครับผมแล้วก็คิดว่าใครที่ถือ ADA อยู่เนี่ยน่าจะเป็นอย่างที่ดีเนาะสำหรับการลงทุนในเหรียญเหรียญนี้นะครับแต่คลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่ Financial Advisor นะอย่างที่บอกไปนะครับไม่ต้องเชื่อผมนะครับยังไงอยากให้ไปศึกษาเพิ่มเติมเองเนาะเพราะว่าเวลาที่เราศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเองเนี่ยเวลาที่เราซื้อก็คือจะเกิดจากการตัดสินใจของตัวเราเองเนาะแล้วเวลาที่เรายอมถือได้ยาวๆเนี่ยก็เกิดจากความที่เรามั่นใจ ในการที่เราศึกษามานั่นเองนะครับผมมองว่าการที่ซื้อเหรียญแล้วจะให้ราคามันขึ้นเยอะๆเนี่ยยังไงก็ต้องถือนานๆหน่อยอ่ะและการที่ถือนานๆเนี่ยเราก็ต้องมั่นใจ และการที่เราจะมั่นใจได้เนี่ยเราก็ต้องหาข้อมูลเองนั่นเองนะก็อยากจะให้ไปศึกษาข้อมูลต่อเพิ่มเติมเองนะครับผมก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสนับสนุนช่องผมนะครับสามารถที่จะเข้าไปกดปุ่มจอยตรงนี้ได้เลยนะก็สามารถที่จะซื้อกาแฟให้ผมก็ได้นะครับหรือว่าจะเข้าไปดูข้อมูล portfolio ของผมก็ได้เนาะเผื่อจะได้เป็นไอเดียในการที่จะเอาไปศึกษาต่อเพิ่มเติมนะครับผมโอเคยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ